สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Delta Force นะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นมือถือนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดสอบระบบกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างก่อนที่จะมีเข้ามาเปิดเซิร์ฟในไทยเนาะ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่จะมาเปิดในประเทศไทยของเราก็คือเป็นเซิร์ฟของ Garena ที่นำเข้ามาใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยผมเป็นการแบบว่าย้าย store ไปเล่นที่ประเทศจีนนะ ทุกอย่างก็คือภาษาทุกอย่างอะไรพวกเนี้ยระบบอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบจีนจ๋าหมดเลย แล้วก็ในตัวเกมหรือว่าในการตั้งค่าน่ะนะครับ ก็สามารถเล่นได้เหมือนใน พี ซี เลยนะ แล้วก็จะมีโหมด Tactical เหมือนคล้ายๆ Arena Breakout ที่จัดเซตของอะไรเงี้ยเข้าไปอ่าแล้วก็ไปรูดกลับมาขายประมูลอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะมีโหมดอ่า Warzone นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆในคอมที่มันเป็นแบบ ห้าสิบ versus ห้าสิบ ใช่ไหมเออลักษณะนั้นนะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่กันทุกคนด้วยนะครับ เสียงมันก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะผมไม่สบายนะครับ แล้วก็ข้อดีที่ผมอยากจะแบบ บอกก็คือ ถ้าใครใช้โทรศัพท์มือถือ gaming อ่ะเออถ้าโทรศัพท์มันรองรับหน้าจอที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะ ตัวเนี้ยสามารถปรับ ปรับได้เว้ย เออ แม่งโคตรดี แต่ผมอะใช้ iPhone ในการเล่นใช่ไหม สูงสุดอ่ะมันก็จะปรับได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถามว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็ลื่นแล้วแหละ เออ เก้าสิบ อะไรพวกนี้มันก็ลื่นแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมแบบทดสอบลองเล่นแล้ว ทุกอย่างแม่งจะบอกว่า Optimize มาโคตรดี ดีมากๆ ดีกว่าเกมที่แม่งแบบ เปิดตัวมานานได้สักพักหนึ่งแล้วอะเออ อย่าง Warzone เนี้ยคืออัปเดตบ่อยมาก แก้ปัญหานู่นนี่นั่น ผมเล่นมาแบบ รู้สึกว่าแบบโคตรขัดใจ นะ ไม่ว่าจะเป็นภาพกระตุก Warzone อะขนาดผมใช้ iPhone สิบหกอะเออ สิบห้า สิบหก เนี่ยนะ ยังแบบว่า แม่งกระตุกอะปรับปรับ low อะปรับ medium อะไรเงี้ย ปรับกลางๆ ก็ยังกระตุกอยู่ แต่ไอเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมปรับสุดอะแม่งลื่นปื๊ด ลื่นจริง และอยากจะบอกว่าแบบขนาดแบบว่าเรายังเล่นในเขาเรียกว่าอะไร ใน store ของจีนนะ ยังไม่ได้มีการแบบว่า ยังไม่ได้มีการแบบ optimize ในประเทศไทยนะ เออ พวก ping เอยอะไรเอยอะคือทำออกมาดีมากๆเว้ย มา เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่า ในโหมดก็เหมือนใน พี ซี เลยก็จะมีโหมดอ่า Attack and Defense นะ อันแรกแล้วก็จะเป็นอ่า Capture จุดต่างๆ ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นโหมดรถถังนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโหมดฝึกซ้อมนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเล่นโหมดอ่า Attack and Defense กันว่ามันจะเป็นยังไง ไป เริ่มกันเลย มา เราเลือกเป็นสายไอ้นี้ก่อนเลยนะ ผมเลือกเป็นสายแพทย์นะ เล่นอยู่ตัวเดียว จริงๆอ่ะมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกขัดใจมากเลยก็คือ Tactical ที่มันเป็นสไลด์อ่ะ จริงๆมันควรจะทำได้ทุกตัวเว้ย แต่มันทำได้แค่ไอตัวที่เป็น D-Wolf อ่ะ ที่เป็นสาย Assault อ่ะ อันนี้ก็รู้สึกแบบขัดใจนิดนึงว่าทำไมแบบ คือเราเล่น Warzone ใช่ไหมมันสามารถแบบสไลด์อะไรเงี้ยได้ทุกตัว
战争，战争从未结束。
เออ แต่พอมาเล่นอันเนี้ย
哈夫克用一座军械库捏住了这片荒漠的咽喉，
แม่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรสไลด์ไม่ได้ ทุกตัวต้องแบบ
引发的战争将这座城市变成废墟。
D-Wolf เท่านั้นถึงจะแบบสไลด์ได้ เออ ขัดใจนิดนึง
谈判失败了，设法利用技能突破正对入口的哨卡。
อ่าเราเป็นฝ่ายดันนะ
装甲和战机组成的先头部队即将发起突击。命令非常明确，让这群强盗永远消失。
เดี๋ยวมาลองกันดูว่าแบบเป็นยังไง ก็สามารถเลือกตัวละครได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ปลดล็อก
不好，导弹来袭！
อะไรเท่าไหร่ก็จะมีเป็นตัวหลักๆดีวูฟ
立即寻找有力进行反击。
แล้วก็จะมี ไอตัวสายแพทย์เนาะ แล้วก็จะเป็นสายอ่าพวกอันนี้จะเป็น anti รถถังอะเออ แล้วก็จะเป็นสาย recon นั่นเองนะครับ medic เนาะ แต่ผมเล่นสายแพทย์อยู่ มาเลือกจุดเกิดกันเลยดีกว่า ลุย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบทุกอย่างมันลื่นหรือเปล่า เออ อันนี้เล่นแบบเซิร์ฟต่างประเทศนะใน <coughs> มือถือเอ่อในเขาเรียกว่าอะไรวะ
敌人试图重建地点，继续朝新的区域推进。
ในเซิร์ฟไทยอ่ะ เออ บอกว่าภาพสวย อย่างลื่น เอาเรื่องจัดๆอุ้ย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 ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย คนจีนส่วนใหญ่เล่นคือชุบกันดีนะ
我方正在进攻据点 Alpha。
เออ แต่พอเล่นในในในไอ้อะไรนะ ในคอมอ่ะ แม่งไม่ค่อยจะชุบกันไม่รู้ทำไม แต่พอเล่นในเวอร์ชันมือถือแล้วแบบช่วยเหลือกันโคตรดีอ่าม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 าเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนหน่อยโอ้ยแต่มันอยู่ข้างล่างว่ะโอเคน่าจะเข้ายึดจุด A ได้เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย
据点 Alpha 已被进攻。
อืมโอเคโอเคปั๊มยาแป๊บโอเคเออนึกว่าจะไม่ตายยังไงอุ้ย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 
区域烟幕已就绪。
อ่าจุด A เรียบร้อย
继续肃清剩下的敌人。
มีไฟระยะไกลเออเห็นปะทุกอย่างคือภาพลื่นแบบกราฟิกคือดีมากบอกเลยโอเคกดตายไปก่อนแล้วจะบอกว่าแบบรถถังอะไรเงี้ยคือเราแบบว่าเล่นได้ง่ายกว่าใน
继续进攻，不要让敌人卷土重来。
เวอร์ชัน พีซีด้วยนะเวอร์ชันนี้ขับได้แบบโคตรง่ายมาจุดต่อไปฮะจุด บี หนึ่งโอเค skill ก็สามารถใช้ได้เหมือนในคอมเลยนะครับเหมือนกัน โอ้ โหเราโดน Assault Rifle ว่ะ เอาเพื่อนนึกว่าจะให้เพื่อนชุบซะหน่อยเพื่อนตายแล้ว
我方正在进攻敌方据点。
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นปืน Assault ดีกว่า นะ อันนี้ผมยังไม่ได้แบบว่าแต่งปืนแต่งอะไรเพราะว่า เรายังเล่นแบบเลเวลยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ผมเล่นได้แป๊บเดียวเองทดสอบไปเฉย แต่ระบบเกมคือยอมรับว่าดีจริงนะเป็นเกมฟรีที่ ผมบอกเลยว่าถ้ามาเปิดที่อุ๊ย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 หมอบก่อนไหม โอ้ อ๋อยิงจากตรงนู้นโธ่ ถ้ามาเปิดที่ store ไทยอ่ะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมว่าแม่งสนุก ทีมหนึ่งกี่คนนะผมก็ไม่มั่นใจเลย แต่แบบเนี่ยขนาดแบบว่าผู้ผู้เล่นแบบเยอะขนาดเนี้ยนะเซิร์ฟมันยังไม่ได้มีการแบบว่า
敌人试图重新集结，继续朝新的区域推进。
lag หรือหน่วงหรือแบบว่ามีอาการยึกยึกยักอะไรให้เห็นเลยนะโคตรดี
据点Bravo 一已被清空，继续进攻。
มาจุด บี หนึ่งมันเข้ายากจังวะ โอเค เพื่อนน่าจะอยู่ได้มั้ง แบบเป็นเพื่อนชุบไปได้ เราเข้าจุดไม่ได้วะ
我方已夺取据点 Bravo 一，
โอเค จุด บี หนึ่งยึดสำเร็จครับ
敌人正在进攻据点 Bravo 一。
อ่าเก็บกระสุนก่อน โอเคต่อไปเป็น บี สอง ไปลุย โอ้โห โอ้โหอย่างเยอะ ค่อยๆฆ่า โอ้ตายซะก่อน ไปครับ เข้าจุด บี สอง เฮ้ย มา
我方正在据点 Bravo 二交战。
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยตกใจ โอ้ โอ้โห ใช้ปืนพกยิงซะด้วย
我们的兵力还很充足，继续进攻，突破敌人防线。
แต่มันมันจริง
尽快占领该区域，
ลักษณะเหมือนเล่นเอ่อ Call of Duty
不要让敌人有任何喘息的机会。
เหมือนกันเลย แต่ว่านี้จะแบบว่าพื้นแผนที่ แล้วก็แบบคนคนเล่นอ่ะคนยิงให้เราอ่ะแบบเยอะกว่าเลยนะ ผมบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ต้องแบบเน้นหูฟังอะไรดีนะ เพราะว่าแบบ ศัตรูคือมาทุกที่ทุกทางอยู่แล้วนะ
我方正在据点Bravo 二交战。
คุณวิ่งไปตรงไหนคุณก็เจออะ บนหลังคา ขึ้นไปตุ๋ยบนหลังคากัน นี่ไง จุดเกิดเลยจุดเกิดเลยอ๋อ แล้วใครมันยิงวะ แล้วใครมันยิงเราจังเลยวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ อ๋อรถถัง
据点Bravo 二入侵完毕。
มาโทษ ก็ว่าอยู่มันเคาะปอกปักปอกปักปอกปักอยู่เมื่อกี้มันยิงจากไหนวะ
尽快占领该区域，不要让敌人有任何喘息的机会。
สโมกไปก่อน
要做什么就趁现在。
เอาชุบเข้ามา โอ้ เราก็จะไปชุบใครก็ไม่ได้ด้วยนะ
敌军入侵了据点Bravo 二。
ประเด็น วิ่งไปก็จะชุบซะหน่อยไม่ได้ นี่ไงศัตรูวางจุดเกิดอยู่ตรงนี้ โอ้ โอเค บีสองสำเร็จ
据点Bravo 二受到攻击。
เออ มันยิงจากตรงไหนวะเนี่ย อ๋อข้างหลังโอ้ปะโถไอ้นี่อีกแล้ว
肃清剩余的敌人。
ไอ้ที่มันใช้ปืนพกยิงเราอีกแล้ว โจทย์เก่าโจทย์เก่านี่เป็นโจทย์เก่าเรา นะ
继续进攻，不要让敌人卷土重来。
จบไป ไปเตรียมบุกครับจุดต่อไป บี หนึ่ง บี สอง เพื่อนเรา
拿下最后一个区域，胜利就是我们的。
ยึดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือจุด ซี หนึ่ง เออแม่งเอ้ยจะตายกี่โมงวะเนี่ย โอเคได้แอสซิสต์ไป โอเค โอ้ยชุบก่อนแป๊บนึง สวยปลอดภัยไปลุย วิ่งได้ สวัสดีเพื่อนไปไหน มันจะตุ๋ยหลังตลอดเลยอะ อุ้ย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  ผมว่าระยะใกล้ๆลองใช้เอสเอ็มจีดีกว่ามั้งเนี่ย
我方正在据点查理二交战。
เราเล่นปืนกลเบาบ้างดีกว่า เปลี่ยนเป็น ปืนกลเบา ยูซี่ป่ะ ยูซี่ดีกว่า มามา เรา deploy เกิดตรง เพื่อนได้ไหมเอาเราจุดนี้ก็ได้ โอเค
敌人已无处可逃，发起进攻！
เอ้าไปไหนวะเพื่อน อยู่ดีๆ วิ่งมาก็ล้มเลย อุ้ย โอ้โห จุดนี้มันเดือดจัด โอ้โหทำไมเพื่อนเรา ตายอย่างเงี้ย
我方正在进攻据点查理二。
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยนี่คืบคานเป็นงูเลย ชิบหาย แม่โอ้โห <laughs> เมื่อกี้เห็นเพื่อนแม่งแบกบาซูก้าเมื่อกี้ ปะโถไม่เห็นจุดที่มันนอนอยู่โอ้โหแล้วแม่งได้จุดซุ่มโคตรดีเลย ไอ้เหี้ยนี่เลื้อยไอ้เหี้ยนี่เลื้อย มันได้จุดดีอ่ะมันได้จุดดีอ่ะ ได้จุดดีอ่ะ ได้จุดดีอ่ะเพื่อน
兵力充足，继续强势推进。
โอ้โห
我方正在据点查理二交战。
มึงก็วิ่งมาเร็วชิบหายเลยวะเพื่อน มาเราเกิดตรงนี้แหละเกิดตรงที่เพื่อนนี่แหละ
这是敌人最后的阵地，拿下它！
จุดเดิมเพิ่มเติมคือ เราจะฆ่ามันได้หรือเปล่า โจทย์เก่าโจทย์เก่าโจทย์เก่าเลยไอ้เหี้ยเนี้ย เออไปหนึ่งศพ
我方正在进攻据点查理一。
หนึ่งศพไป นี่ไงมันมีมันมีคนอยู่บนเนี้ย มีคนวิ่งมาวะ โอเคมีคนออกมาฝั่งนี้หนึ่งคน โอเคเพื่อนดักอยู่เฮ้ยเราอยากขึ้นไปตรงเนี้ยมันมี
我们清空了据点，保持警惕。
มีทางขึ้นมาวะ เมื่อกี้นอนซุ่มอยู่ข้างบนน่ะ แม่งอย่างเนียน
拉窗帘了。
เรียบร้อยครับ เราเน้นแบบว่า ปืนแบบลั่นเร็วๆเอาดีกว่าเออ Assault Rifle ไม่ต้องการแล้วตอนนี้ เน้นแบบว่า เอส เอ็ม จี แบบปืนกลเบานี่แหละ เน้นยิงเร็วๆไป
据点查理一肃清完毕。
ว้ ผมบอกเลยว่าถ้าแบบว่าใช้อะไรนะเขาเรียกนะแบบใช้จอยเล่นน่ะแม่งผมว่าแม่งมันนะเอาจริงอันนี้เราใช้แบบมือกดมันก็เลยแบบนิดนึงอ่ะเออมันจะมีความแบบไม่ค่อยแบบถนัดแบบสักเท่าไหร่ใช่ไหมแบบเวลาเราเล่นเรายิงเนี่ย
据点查理一已被我方控制。
อาจจะเมื่อยมือได้เพราะว่าแบบกว่ามันจะชนะเกมเกมหนึ่งมันมันยิงแบบ
据点查理一受到攻击，
capture จุดแต่ละจุดมันนานไง
这是敌人最后的阵地，
แต่ถ้าคุณใช้นิ้วเนี่ยเนี่ยทำเงี้ยแบบกดเงี้ยรับรองแม่งนิ้วเป็นตะคริวบอกเลยก็จะยิงกันนานขนาดนี้เออใช้จอยผมว่าน่าจะ
拿下它！
work เออใครถนัดเล่นจอยในแบบ Warzone หรือว่าแบบ Call of Duty อะไรอยู่แล้วอะนะมาเล่นเกม
炮兵齐射已就绪。
มาเล่นเกมเนี้ยผมว่าแม่งมันเดี๋ยวจุดสุดท้ายแล้วครับจุด สี่ สองลุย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 
我们有一个据点遭到了袭击。
โอ้โหเอออะไรอะไรเพื่อน
最后的战斗，
เอาเรา
一鼓作气击垮他们。
เดินออกมากลางถนนเลยเพื่อนทำไมมองไม่เห็นวะเมื่อกี้ขอจุดเออโอเค
请求在当前位置部署信标。
ขอ loadout หน่อยมาครับ capture จุดสุดท้ายครับ ซี สอง เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเอา ซี หนึ่ง โดนยึดคืน
战略信标已部署，我们清空了据点，保持警惕。
โอเคเราอยู่จุดนี้ไว้ก่อน capture จุด ซี สอง ไว้
敌人已夺取据点查理一。
นี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะครับโอเคซีสองสำเร็จครับ
据点查理二已被我方控制。
ไป ซี หนึ่ง
敌军入侵了据点查理二。
ซี หนึ่ง จุดสุดท้ายแล้ว ศัตรูศัตรูอันนี้น่าจะบอทจุดสุดท้ายเพื่อนช่วยกัน
敌人只剩最后一个据点了，作气拿下它！
โอ้
重生信标已就绪。
อันนี้ผมแบบว่าทำให้แบบว่าพวกปุ่มพวกอะไรเงี้ยมันล่องหนนะมันก็เลยแบบว่าเอออาจจะแบบไม่ค่อยเห็นปุ่มเห็นอะไรเท่าไหร่แต่จริงๆอ่ะมันเหมือนในคอมเลยนะเราสามารถแบบซื้อ
这是敌人最后的阵地，拿下它！
ไอ้นี้ได้ด้วยนะซื้อพวกแบบขีปนาวุธที่ยิงลงมาอะไรเงี้ยแบบ deploy รถลงมา loadout อ่าพวกรถพวกอะไรเงี้ยเหมือนในคอมได้นะครับเหมือนกันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยแต่ว่าปุ่มปุ่มไหนไม่รู้นะเพราะว่าตอนเนี้ยผมปิดให้มันหายหมดไงยังมองไม่เห็นปุ่มเลยเนี่ย
我方增援消耗过半，全力突破防线。
โอเค โอ้เยอะเยอะ เยอะจัด อุ้ยอะไรเนี่ย ไม่จะใช้ โอเค
有我在，你过不了。
เดี๋ยวทำอย่างนี้เพื่อน เล่นสายแพทย์ไม่ได้ทำหน้าที่แพทย์เลยนะครับวิ่งยิงอย่างเดียวชิบหาย จุดเดียวเรามันยากจังวะเพื่อน ซี หนึ่ง จุดเดียวเพื่อน ยึดให้ได้เว้ยยึดให้ได้เว้ย
这是敌人最后的阵地，拿下它！
มันวิ่งไปไหนวะเนี่ย โอ้ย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 
敌军入侵了据点查理二。
จุดมันอยู่ข้างหน้าแล้วมันวิ่งไปไหนกันวะเนี่ย
别担心，我来了。
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มันได้ที่ดีไงได้ที่ซุ่มดีจัดเลยวะ เราเข้ามาแล้วกันจังหวะนี้
敌人只剩最后一个据点了，一鼓作气拿下它！
เออ ผมเดี๋ยวผมหาปุ่มไม่เจอว่ะ อะไรอะไรเพื่อน
敌军入侵了据点查理二。
อืม อุ้ย จุดสุดท้ายเพื่อนจุดสุดท้ายแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามา
据点查理一已被清空，继续进攻。
มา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 เพื่อน โอ้โหนอนตายเกลื่อนเลย <coughs> เพื่อนเรานี่ โอ้ เพื่อนเรามันวิ่งไปไหนกันวะมันคือจุดจุดที่เราจะแคปคือจุดนี้แต่มันวิ่งอีกจุดหนึ่ง มันวิ่งไปไหนกัน
这是敌人最后的阵地，
อ่ะจุดซีสองโดนแคนเซิลแล้ว
拿下它！
ชิบหายแล้ว อยู่ข้างบนเหรอ มันยิงจากไหนวะคุณ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค
据点查理二已被我方控制。
โอเคตายแล้ว
敌人拿下了据点查理一。
ยึดเพื่อนยึด มีใครมา cancel หรือเปล่าโอเค ซี สอง สำเร็จครับ จุด ซี หนึ่ง นี่มัน ลำบากจังวะ
我方兵力只剩百分之二十五，不能有一刻放松。
โอ้โห
任务时间过半，继续保持。
ตรงนั้นตรงนั้นเพียบ
最后的战斗，一鼓作气击垮他们。据点查理二受到攻击，
อ่า เราต้องกันจุดนี้ไว้เหมือนกัน
敌方重要据点已被标记，一点力量
โอ้โห
必须拿下。
ไอ้นี่แอบมุมแบบอืมมึงกลัวใครเห็นเนี่ยเออออกไปยิงหน่อย ก็แค่นั้นนะเพื่อน มาโทษเออโอเค อ่ะเพื่อนชุบครับขอบคุณครับเพื่อน
你救了我一命。
เสียเสีย ไอ้เหี้ยนี่นอนเป็นงูเลยไม่ออกไปยิงมันแอบแบบอือมึงกลัวอะไรเนี่ย อุ้ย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 แล้วใครมันยิงไล่หลังเรามาวะ
重生信标已就绪。
据点查理二受到攻击。
เออ โหจุดนี้คือแบบว่าเรา เราออกจากจุดนี้ไม่ได้จริงว่ะ ออกปุ๊บมันมาปั๊บ
收到，炮击即将抵达。要不突破防线，
โอเคเพื่อนไม่น่าจะชุบได้
要不战败。敌人只剩最后一个据点了，
ป่าเลยกัน
一鼓作气拿下它。
ผมไปเกิดใกล้จุด ซี หนึ่ง ดีกว่า ซี สอง คือ
据点正在遭受攻击，
มันยื้อกันได้อยู่
我们必须做出行动。这是敌人最后的阵地，
แต่ซีหนึ่งนี่คือแบบว่า
拿下它！
แม่งแดงเถือกเลยไม่มีเขียวเลยชิบหาย เริ่มลดละเริ่มลดละแดงเริ่มลดละ โอเค ไปไม่รอ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
据点查理一已被清空，继续进攻。
ซีหนึ่งเรา โอ้ โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่คนเดิมนี่หว่าที่มันยิงเราเนี่ย
区域烟幕已就绪。
อืม นะครับ นี่ไงนี่ไง
收到，炮击即将抵达。
ยิงเรายิงเราอันนี้มันยิงเรา
据点查理二已被敌方控制，我们必须重新夺回来。收到，
อ๋อนี่ไง
该局已运往指定地点。
โอ้มันวางจุดเกิดไว้ตรงนี้
我方标记了一个高价值据点，火速占领，推进战线。
เราดักนอกดีกว่าเราเล่นในไม่ได้เราดักนอกดีกว่า โอ้โห ยิงยิงยังไงให้เลือดไม่ลดวะเนี่ย เอาปืนอื่นดีกว่า
炮兵齐射已就绪。
ไหนปืนอื่นปืนอื่นดูดิ
区域烟幕已就绪。
A เอส เอ็ม จี
我们拿下了一个据点，
สี่สิบห้า อ่าลองลองลองปืนนี้ดู
好好守住。
อ่าแพ้ ยึดไม่ได้สักทียื้อไปยื้อมา เห็นไหมผมบอกว่าแบบทุกอย่างแม่งแบบเหมือนในคอมเป๊ะๆเลย นะ จริงๆอ่ะหวังว่าแบบถ้ามันมาเปิดที่ที่ไทยแล้วเซิร์ฟมันน่าจะแบบมีความสนุกมากกว่านี้แหละนะแล้วก็ทุกอย่างเป็นภาษาไทยก็อาจจะแบบปรับนู่นนี่นั่นได้ มากกว่านี้นะครับผมตอนนี้คือไม่สามารถทำอะไรได้ <laughs> เพราะว่าแบบไม่เข้าใจภาษาจีนนะเออ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าใครอยากเล่นเออถ้าใครอยากเล่นนะสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับในการเป็นการย้าย store นะแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาเราจะล็อกอินตัวเกมเราก็ต้องมีรหัสตัว WeChat ในการล็อกอินด้วยนะมันสามารถล็อกอินได้อ่า WeChat กับ คิว คิว นะถ้าคนไหนที่แบบว่า สมัคร WeChat ได้ก็ ยินดีด้วยครับเพราะว่าแบบ WeChat จริงๆมันสมัครไม่ยากนะมันมีคนที่แบบทำคลิปสอนอยู่ใน YouTube อยู่นะลองหาดูนะครับแล้วก็วิธีการย้าย store เพื่อที่จะเล่นเกมตัวนี้ก็มีคนสอนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับถามว่าย้ายไปแล้วทำมาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรย้ายไปแล้วกลับมาใช้ store ไทยได้เหมือนเดิมไหมอย่าบอกว่ากลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมของผมเป็น iPhone นะยังย้าย store ได้นะส่วนใหญ่มันจะแบบจริงๆอ่ะพวก iPhone มันจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนพวก Android ไง Android มันจะย้ายแบบอะไรพวกนี้ได้แบบค่อนข้างง่ายกว่าอะไรอย่างนี้เนาะจริงๆมันมีคนทำสอนไว้แล้วแหละนะครับผม ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในการอสอนวิธีการดาวน์โหลดอะไรนี้ไว้เพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าถ้าใคร อยากที่จะลองเล่นนะครับผมก็ลองสมัคร WeChat ตามช่องอื่นๆดูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะวิธีการช่องไหนที่เขาสอนอะไรเงี้ยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บาย